สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ถือเป็นคลิปพิเศษค่ะ เราจะมาพูดถึงการโคจรของดาวพระเสาร์ซึ่งถือว่าเป็นดาวใหญ่ที่ส่งผลต่อแต่ละลัคนาราศี ดาวพระเสาร์นั้นถือว่าเป็นดาวบาปพระเคราะห์ค่ะ ตั้งแต่ช่วงเดือนกรกฎาคมมาจนถึงช่วงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน เป็นจังหวะที่ดาวพระเสาร์นั้นมีการโคจรวิปริตผิดเพี้ยน ส่งอิทธิพลส่งแรงสั่นสะเทือนต่อแต่ละลัคนาราศีในเชิงลบค่ะ เมื่อดาวบาปพระเคราะห์โคจรวิปริต โคจรผิดเพี้ยน ก็ย่อมส่งอิทธิพลทำให้แต่ละลัคนาราศีนั้นเจอกับปัญหา เจอกับเรื่องหนักใจทุกข์ใจ แต่ตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤศจิกายนเป็นต้นไป จะเป็นช่วงที่ดาวพระเสาร์ดาวบาปพระเคราะห์ดวงนี้ ได้ทำการโคจรเดินหน้าเป็นปกติแล้วนะคะและการโคจรในครั้งนี้ ดาวพระเสาร์ยังได้รับอิทธิพลจากดาวพระราหู ซึ่งสถิตอยู่ในภพเรือนเดียวกัน การร่วมกันของดาวพระราหูและดาวพระเสาร์ในทางโหราศาสตร์ถือว่าเป็นเรื่องที่พิเศษอย่างมากค่ะ เพราะถือว่าเป็นดาวคู่มิตรใหญ่ที่จะส่งผลทำให้แต่ละลัคนาราศีได้รับประโยชน์ ก่อนหน้านี้ก็โคจรร่วมกันค่ะ เพียงแต่ว่าดาวพระเสาร์เขาโคจรผิดเพี้ยนไป อิทธิพลของดาวคู่มิตรนี้จึงไม่ได้ส่งผลต่อดวงชะตาของคุณเท่าไหร่นักแต่ในระยะนี้ดาวพระเสาร์มีกำลังมากขึ้น ผลของดาวพระราหูและดาวพระเสาร์ก็ย่อมส่งผลบวกมากขึ้นเช่นเดียวกัน เรามาพิจารณากันไปในแต่ละด้านเลยนะคะว่า แต่ละลัคนาราศีนั้นจะได้รับอิทธิพลจากดาวพระเสาร์ที่เดินหน้าเป็นปกติในครั้งนี้อย่างไร คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีกุมภ์ค่ะ ตั้งแต่วันที่ สิบสาม กรกฎาคมจนถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา ดาวพระเสาร์ซึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศของชาวลัคนาราศีกุมภ์ ได้ทำการโคจรผิดปกติค่ะ หรือในทางโหราศาสตร์เรียกว่าโคจรพักองศานั่นเอง ซึ่งในการโคจรวิปริตผิดเพี้ยนแบบนี้ จะเป็นช่วงจังหวะที่ดาวจะส่งพลังงานในเชิงลบให้แก่เจ้าชะตาค่ะหมายถึงช่วงที่ผ่านมานั้นชาวลัคนาราศีกุมภ์อาจจะอยู่ในจังหวะชีวิตที่ถูกบีบบังคับให้ทำในสิ่งที่คุณไม่อยากทำ หรือพยายามทำในสิ่งที่คุณอยากทำแล้ว แต่ก็ไม่ก้าวหน้า ไม่คืบหน้า ไม่เป็นไปตามแบบแผนที่คุณต้องการค่ะ จนทำให้ชาวลัคนาราศีกุมหลายคนหลายท่านรู้สึกว่าในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาชีวิตไม่ค่อยนิ่ง เหมือนต้องคิดอะไรใหม่ๆอยู่เสมอหรือบางคนก็อาจจะเจอกับการเปลี่ยนแปลงแบบไม่ทันตั้งตัว เช่น การย้ายงาน การเปลี่ยนแผนชีวิต หรืออาจจะจบความสัมพันธ์ในรูปแบบของคนรักคู่รักกับใครบางคนก็ได้ แต่หลังจากวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนเป็นต้นไป ดาวพระเสาร์ในดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกุมภ์ ซึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศ หมายถึงดาวที่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่อยู่ในจิตใจ อยู่ภายใต้จิตสำนึกหรือจิตวิญญาณของชาวลัคนาราศีกุมภ์ จะมีเกณฑ์เดินหน้าเป็นปกติ อยู่ที่เรือนเกิด ลัคนาเกิดของตัวคุณเองนะคะเท่ากับว่าชาวลัคนาราศีกุมภ์ ชีวิตของคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงจากภายในออกมาสู่ภายนอกค่ะ คุณจะเริ่มเข้าใจตัวเองมากยิ่งขึ้น เห็นคุณค่าในตัวเองชัดขึ้น และรู้ว่าอะไรควรทำไม่ควรทำ อะไรควรเก็บ อะไรควรปล่อยวางยิ่งไปกว่านั้นนะคะ ดาวพระราหูซึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีกุมภ์ เมื่อมาอยู่ร่วมกันกับดาวพระเสาร์ซึ่งถือว่าเป็นดาวคู่มิตรใหญ่ พลังของดาวคู่มิตรคู่นี้นะคะ ก็จะส่งเสริมทำให้เจ้าชะตาได้เปลี่ยนจากสิ่งที่เคยพัง ให้กลายเป็นแรงส่งมหาศาล หรือจะเรียกอีกอย่างเพื่อให้เข้าใจง่ายๆว่า มีเกณฑ์พลิกวิกฤตเป็นโอกาสนั่นเองค่ะ ในด้านการงานตลอดช่วงที่ผ่านมาประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า วัน ดาวพระเสาร์ได้ทำการโคจรวิปริตผิดเพี้ยน ชาวลัคนาราศีกุมหลายคนหลายท่านรู้สึกเหมือนว่าชีวิตการทำงานของคุณอยู่ในสภาวะที่ต้องรอค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการรอข่าวดี รอโอกาส รอคำตอบ รอการเปลี่ยนแปลงที่ยังมาไม่ถึง ซึ่งชาวกุมบางคนอาจถึงขั้นรู้สึกเบื่อในสิ่งที่ทำอยู่ หรือเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่าเรายังอยากอยู่ตรงนี้ต่อไปไหม แต่เมื่อดาวพระเสาร์เริ่มเดินหน้าในเรือนตนุลักษ์พลังของการเริ่มต้นใหม่จะกลับมาแบบเต็มตัวค่ะ ชาวลัคนาราศีกุมจะเริ่มเห็นเส้นทางใหม่ๆเปิดกว้างมากยิ่งขึ้น บางคนได้รับโอกาสโยกย้ายงาน ได้รับโปรเจกต์ใหม่ หรือแม้แต่ได้เริ่มสร้างอาชีพส่วนตัว ดาวพระราหูที่อยู่ร่วมกันจะช่วยเพิ่มแรงผลักดันให้กับคุณค่ะ กล้าทำในสิ่งที่เคยทำ เช่น เริ่มทำงานออนไลน์ ลงทุนในเทคโนโลยี เริ่มเปิดธุรกิจกิจการใหม่ๆ หรือขยับขยายต่อยอดธุรกิจเดิมของตัวเอง บางคนนะคะก็ทำเกี่ยวข้องกับสื่อโซเชียลมีเดีย ผลิตคอนเทนต์ ผลิตคลิปวิดีโอ ซึ่งดาวพระราหูที่ส่งเสริมกับดาวพระเสาร์ในครั้งนี้ ก็จะนำมาซึ่งโอกาสจากทางไกลทางต่างประเทศ หรือสิ่งใหม่ๆที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยี ทำให้ชาวลัคนาราศีกุมได้เรียนรู้มากยิ่งขึ้นค่ะ สิ่งที่สมัยอยากจะเสริมอยากจะแนะนำเพิ่มเติมนั่นก็คือ ช่วงนี้ชาวลัคนาราศีกุมอย่ากลัวกับการเปลี่ยนแปลงนะคะ เพราะแม้ดาวพระเสาร์จะให้ผลในเชิงของความหนักแน่น แต่เมื่ออยู่ร่วมกันกับดาวพระราหู พลังงานของดาวพระเสาร์จะแปรเปลี่ยนออกมาในรูปแบบของความมั่นคง แต่ความมั่นคงตรงนี้มันก็อาจจะมีอุปสรรคมีบางอย่างที่แปรผันทำให้อารมณ์ของคุณนั้นเกิดความหงุดหงิดได้ง่ายค่ะ ดังนั้นต้องหนักแน่นในความรู้สึกต้องหนักแน่นในสิ่งที่ตัวเองต้องการจริงๆ ในด้านการเงิน ดาวพระเสาร์ดาวเจ้าเรือนวินาศเมื่อโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนตนุลักษ์ไม่ได้หมายความว่าเงินจะหล่นมาจากฟากฟ้านะคะแต่มันเป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีกุมจะกล้าขยับกล้าเริ่มทำจากสิ่งที่ตัวคุณเองชอบอยู่ภายในใจค่ะมันอาจจะเป็นช่องทางการหาเงินที่มาจาก passion มาจากความสามารถเฉพาะตัวของคุณก็ได้ดาวพระราหูที่เข้ามาหนุนในจุดนี้นะคะจะส่งเสริมทำให้ชาวลัคนาราศีกุมได้เจอกับช่องทางทำเงินใหม่ๆเช่นช่องทางออนไลน์การค้าขายการลงทุนหรือธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศหรือแม้แต่รายได้ที่ได้มาจากการพูดการสอนการสื่อสารหรือการใช้ความรู้ที่มีอยู่ในตัวคุณค่ะสิ่งที่สำคัญก็คือดาวพระเสาร์จะส่งผลทำให้ช่องทางการเงินของชาวลัคนาราศีกุมนั้นมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นค่ะอาจจะไม่ได้หวือหวาแต่มีความยั่งยืนยาวนานเช่นมีโอกาสที่จะเก็บเงินก้อนได้แต่มันไม่ใช่เป็นลักษณะที่ว่าอยู่ดีๆได้เงินก้อนใหญ่มาเลยค่ะมันเป็นจังหวะที่ได้เงินมาเรื่อยๆและคุณก็ทยอยเก็บทยอยออมประมาณนี้ไม่เช่นนั้นก็จะเป็นในรูปแบบที่ชาวลัคนาราศีกุมเริ่มต้นวางแผนทางด้านการเงินส่วนตัวของคุณเองและทำให้คุณมีแผนการเงินใหญ่ในอนาคตได้ค่ะสมัยก็อยากจะเตือนชาวลัคนาราศีกุมนะคะว่าในจังหวะที่ดาวเจ้าเรือนวินาศอย่างดาวพระเสาร์โคจรมาสถิตทับลัคนาราศีเกิดต้องระมัดระวังอย่าใช้จ่ายเงินไปกับสิ่งฟุ่มเฟือยค่ะแล้วก็อย่าไปหลงเชื่อคำหลอกคำชักชวนของคนอื่นมากจนเกินไปในช่วงนี้มันอาจจะมีเกณฑ์เป็นไปได้นะคะที่ชาวลัคนาราศีกุมนั้นอยากจะรวยเร็วอยากจะสำเร็จเร็วแล้วเผลอไปหลงเชื่อมันอาจจะทำให้คุณเกิดความเสียหายหรือถูกหลอกถูกโกงได้นะคะแต่ถ้าชาวลัคนาราศีกุมอยากจะใช้เงินเพื่อเปลี่ยนชีวิตอยากจะใช้เงินเพื่อเปลี่ยนหรือว่าเพื่อยกระดับชีวิตความเป็นอยู่อันนี้ได้ค่ะอย่างเช่นการซื้อบ้านการซื้อรถลงทุนในธุรกิจก็สามารถทำได้แต่ทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้องอยู่บนพื้นฐานของความไม่เกินกำลังนั่นเองนะคะ ในด้านความรักค่ะความรักของชาวลัคนาราศีกุมนะคะในช่วงที่ผ่านมามันจะเป็นช่วงที่ทำให้คุณรู้สึกว่าได้ห่างจากคนรักค่ะบางคู่อยู่ใกล้กันแต่มันห่างกันด้วยจิตใจด้วยความรู้สึกรู้สึกนิ่งเฉยจนเหมือนหมดไฟแห่งความรักค่ะแต่พอหลังเข้าสู่วันที่ สิบห้า พฤศจิกายนเป็นต้นมาดาวพระเสาร์ที่อยู่ในเรือนตนุจะเดินหน้าทำให้ชาวลัคนาราศีกุมกลับมามีสติและเข้าใจในความรักความสัมพันธ์มากขึ้นความรักที่เคยสั่นคลอนจะเริ่มมั่นคงเพราะคุณเริ่มรู้สึกว่าความรักคือการเติบโตไปด้วยกันค่ะไม่ใช่การรอให้ใครมาเติมเต็มคุณสามารถเติมเต็มให้เขาเขาสามารถมาเติมเต็มให้คุณมันเป็นจังหวะที่ต้องช่วยเหลือกันช่วยเติมเต็มกันช่วยประคับประคองกันค่ะก่อนหน้านี้คุณอาจจะเอาแต่ใจรู้สึกว่าทำไมคู่รักไม่เป็นแบบนั้นไม่เป็นแบบนี้นะคะแต่ณเวลานี้คุณได้เรียนรู้อะไรมากขึ้นแล้วล่ะค่ะสำหรับชาวลัคนาราศีกุมท่านที่โสดดาวพระราหูจะเปิดโอกาสให้คุณได้พบเจอกับคนที่ถูกใจ ผ่านการเดินทาง ผ่านสื่อโซเชียลมีเดียสื่อออนไลน์ หรือผ่านการคุยงานก็ได้นะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติ เป็นลูกค้าที่อยู่ต่างประเทศ หรือเป็นคนที่มีตำหนิมาก่อนค่ะ เช่น ผ่านการแต่งงานมาก่อน ผ่านการมีบุตรมีลูกมาก่อน อย่างนี้เป็นต้นนะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ คนที่ชาวลัคนาราศีกุมจะได้พบเจอในช่วงนี้มักจะเป็นคนที่มีทัศนคติคล้ายๆกันกับคุณ มีจิตวิญญาณคล้ายกันกับคุณ แล้วก็มีเสน่ห์ มีแรงดึงดูดอย่างมากเลยทีเดียว อย่างไรก็ตามนะคะ สมัยก็อยากจะเตือนชาวลัคนาราศีกุมว่า ดาวพระราหูนั่นคือดาวแห่งมายาค่ะ ต้องใช้อิทธิพลของดาวพระเสาร์เป็นตัวคัดกรอง แม้ว่าคุณจะรู้สึกถูกอกถูกใจใครบางคนที่เข้ามาในชีวิตของคุณ รู้สึกว่าคนนี้มีแรงดึงดูดให้คุณอยากเข้าใกล้เข้าหา แต่อย่าลืมนะคะ อิทธิพลของดาวพระเสาร์มีประโยชน์มากๆ ช่วยคัดช่วยกรองว่าคนคนนี้เหมาะกับคุณจริงหรือเปล่า คุณแค่หลงเขาหรือว่าคุณชอบเขาจริงๆ เขาเป็นอย่างที่เขาแสดงออกจริงหรือเปล่าก็ต้องค่อยๆสืบเสาะหาข้อมูลกันต่อไปนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีกุมค่ะ อิทธิพลของดาวพระเสาร์และดาวพระราหูที่เป็นดาวคู่มิตรใหญ่ พอโคจรเดินหน้ามาอยู่ในเรือนเดียวกันแบบนี้ สมัยต้องบอกเลยนะคะว่านี่เป็นจังหวะในการพลิกชีวิตของชาวลัคนาราศีกุม ดาวพระราหูจะพาโอกาสใหม่ๆเข้ามา ส่วนดาวพระเสาร์ก็จะช่วยทำให้คุณได้คัดสรรสิ่งที่เหมาะสมกับตัวคุณจริงๆ ดังนั้นจงใช้พลังงานของดาวพระเสาร์และดาวพระราหูให้เกิดประโยชน์มากที่สุดนะคะ ก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวลัคนาราศีกุมทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ